ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเรานาวาเองวันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วง showcase ตัวละครซึ่งวันนี้เนี่ยเราบอกเลยว่าจะเป็นการ showcase ตัวละครที่ทุกคนชื่นชอบมากๆเพราะว่าหลายคนเป็น main ตัวละครนี้แต่ว่ามีหลายคนบอกตัวละครนี้ห่วย แต่วันนี้เราจะพิสูจน์ให้ดูว่าตัวละครนี้มันก็มีจุดเด่นที่มันเล่นได้อยู่ ตัวละครนั้นก็คือเครอนแสงนั่นเองหรือว่าปีศาจวิปลาสเครอนโอ้โหแค่ชื่อก็แบบขนลุกซู่ซ่าวุ้ยขนลุกมากแล้วก็เออเราบอกเลยว่า showcase วันนี้จะเป็น showcase ที่ค่อนข้างพิเศษเพราะว่าวันนี้เราจะอยู่ที่ arena อ่าเราไม่ได้มา Guild Wars นะวันนี้เพราะ Guild Wars เราตีไปแล้ววันนี้ที่จริงเออไม่คิดว่าจะได้ showcase Guild Wars แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้มา showcase arena เพราะเราคิดว่าจุดเด่นของเครอนเนี่ยคือมีอย่างเดียวคือเอาไปลง arena แล้วมันเก่งมากๆ Guild Wars ก็เก่งแหละแต่คิดว่าอาจจะได้ใช้แบบคนละเงื่อนไขว่าไปว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าคลิปนี้ไลค์เยอะหรือว่ามีใครอยากให้ทำเป็น showcase Guild Wars ต่อก็กดไลค์เยอะๆแล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆจะได้มีแรงกำลังใจในการทำอ่ะเดี๋ยวเราไปดู build ของเรากันก่อนเลยมา build ของเรานั้นจะเป็น build ที่ค่อนข้างดูดี เพราะว่ามันเป็น injury แล้วก็ resist เป็น build ที่ดูยังไงก็ดูดีนะ แล้วก็เราใช้เป็น Dust Devil เพราะคิดว่าอันนี้มันเจ๋มันเก๋ดี แล้วก็เราอัพแผนเป็นแผน S เพราะว่ามันเหลือแต้มมันเหลือไม่มีอะไรมาก แล้วก็ที่จริงมันควรจะเป็น crit rate ร้อยด้วยแต่ว่าเรา skill issue นะเราทำได้แค่นี้แหละ แล้วก็แหวนเราเป็น attack ด้วยโคตรเจ๋งเป็นอะไรที่เจ๋งมาก ที่จริงเราคิดว่าถ้าถ้าปรับให้มันเป็นแบบว่า crit rate ร้อยมันก็ได้แหละ แต่คิดว่าไม่จำเป็น แล้วก็เคเรามีจุดเด่นอะไรอีกทำไมเราถึงบิวอย่างนี้มา อันดับแรกเลยครูควรสังเกตได้ เราจะไม่เหมือนบิวคนอื่น บิวของเราจะเป็นแบบ damage pure ๆ resist ไม่ถึก ไม่มี speed มีแต่ resist เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเล่นเป็น combo หนึ่งอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวไปดู skill เครอนกันก่อน เครอนเนี่ยมีจุดเด่นที่ทำให้คนเกลียดแล้วก็น่ากลัวมากด้วยก็คือ เรื่องของการที่มันเริ่ม turn มาแล้วก็จบ turn จะมี buff counter หนึ่ง turn แปลว่าตัวละครนี้จะเคาน์เตอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าไม่โดนลบจากอะไรสักอย่างนะ แล้วก็ถ้าจบ turn ของศัตรูจะได้รับสิบ fighting แล้วถ้า fighting เต็มจะดัน turn อันนี้ไม่อัพเลย ต้องไม่อัพเลย เราคิดว่าอัพอันนี้ไม่คุ้ม เล่น build อื่นอาจจะอัพได้ แต่เราคิดว่า build ที่เราการจะเล่นเนี่ยอัพแล้วเสียเสียประโยชน์ไม่ดี อย่าอัพนะ แล้วก็ skill หนึ่งควรอัพให้เต็มเพราะเป็น damage ถ้าเกิดเคาน์เตอร์จะเป็นตีหมูด้วยแล้วก็ได้ barrier barrier ไม่สำคัญหรอกอย่างที่บอกไป แต่คือควรอัพให้เต็มเอาให้แรงๆ skill สามก็ควรอัพให้เต็ม แต่คิดว่าคงไม่เป็นไรเพราะว่า skill สามจะได้กดก็ตอนที่จบแล้วเผลอๆไม่ได้กดด้วยซ้ำเพราะมันจะจบก่อนอ่ะไปหน้า arena กันเลยดีกว่าปะโอเค arena เดี๋ยวเราจะให้ทราบก่อนว่าตอนนี้ arena เราอยู่ที่ rank ห้าพันสามร้อย แต่ก็คือ rank ประมาณนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแข็งๆมากดูสิห้าพันสามร้อย มีเป็นลาร์เซเดนกันบ้างอะไรแบบนี้ก็ดูไม่ค่อยจะตึงเท่าไหร่โอเคอันดับแรกที่ต้องระวังคือไอ้นี่ มันลบ buff ไม่ส่วน resist นะอันตรายมากๆแต่คิดว่าคงไม่อันตรายมากเพราะเราเอาตัวคอนท่าไม้ไปล่อได้แต่เราคิดว่าเราคงตีบ้านนี้ดีกว่าอ่าเดี๋ยวเราเอาบ้านนี้ดีกว่าบ้านนี้มันหล่อเท่กว่าอันดับแรกเลยก็คือเราจะมีทีมเป็นสามตัวนี้เป็นสามข้อหลักดังนั้นถ้าเกิดว่าใครจะไป Guild Wars สามารถใช้เป็นสามตัวนี้ได้มีอะไรบ้างอันดับแรกคืออ่าคิสตี้คิสตี้เนี่ยเราคิดว่าบิวยังไงก็ได้อันนี้ไม่จำเป็นใส่เพิ่ม resist ก็ได้ใส่ War Horn ก็ได้ใส่อย่างอื่นก็ได้แต่สิ่งที่สำคัญคือทำ resist ให้เยอะแล้วก็รองเท้า speed ให้เร็วกว่านี้ได้ก็ดีมากๆแต่ความถึกเนี่ยไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องถึกแล้วก็แผนตัวเองนะอัพเต็มที่จริงเราคิดว่าคิสตี้อ่ะถ้าไม่ปลูกพลังจะเก่งกว่าเพราะว่าเปลี่ยนคลาสมาแล้วอ่ะมันมีดัน turn ของเครอนด้วยแล้วพอเครอนมันดัน turn บ่อยๆอ่ะเหมือนว่ามันจะบึ้มตี้ยังไงก็ไม่รู้เราเลยคิดว่าถ้าเป็นไปได้เราคงเลือกคิสตี้ที่ไม่มีเปลี่ยนคลาสจะเก่งกว่าแต่ไม่เป็นไรเราเลิกมาแล้วเออเราก็เดี๋ยวไว้ทำแบบตัวใหม่ที่มันไม่เปลี่ยนคลาสค่อยไปว่ากันอีกทีแล้วก็คิตตี้ไป buff ดาบแค่นั้นเองแล้วก็ให้ resist ครึ่งหนึ่งกับเครอนเครอนนั้นดังนั้นเครอนจึงดีหลังสุดเสมอแล้วก็เอาอันนี้ไปเพราะว่าปกติเราชอบใช้ชิ้นนี้อยู่แล้วไม่เกี่ยวกับเครอนนะเราเลยใช้ใช้ชิ้นนี้ไป แล้วก็ใช้ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่สำคัญที่สุดในทีม นี่ก็คืออาคาเทสมืดถามว่าทำไมต้องอาคาเทสมืด เพราะอาคาเทสมืดเป็นตัวละครเดียวในเกมที่แปะอมตะ สาม turn อยู่ยันลูกบวชแล้วก็สุ่ม buff ให้ด้วย เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ แล้วก็เราที่จริงเราคิดว่าเราอยากบิวให้เป็นแบบว่า speed เยอะกว่านี้สัก speed สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ resist แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่เป็นไรรายแค่นี้แหละ เราของมันไม่ค่อยดีมากก็ไม่เป็นไร แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครเนี่ยเราคิดว่าหยิบตามสถานการณ์ว่าเจอศัตรูแบบนี้หยิบอะไรดี แบบถ้าเกิดสมมติว่าเรากลัวโดนอาคาเทสโควกเราก็สามารถใช้เป็นตายแสงก็ได้แต่เราคิดว่าคงไม่เป็นประโยชน์มาก เราคิดว่าเราใส่ตัวละครที่มันจะให้โลกสดใสดีกว่า ถามว่าใส่ใครแล้วโลกจะสดใส เราใส่เป็นเอาจริงๆมันคือใครก็ได้ตำแหน่งนี้มันแทบจะฟรีด้วยซ้ำเราเลือกเป็นอีดีนับแล้วกัน เพราะว่าอีดีนับมันให้แผนคีอ่าอีดีนับเราอ่ามีแผน critical สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกไปว่าเครอนเราคีไม่ร้อยดังนั้นเอาอีดีนับไปให้แผนอ่าอีดีนับของเราก็ของมั่วๆใส่เอลบิทนะแต่ก็คือเอามาเพื่อ buff crit damage นั่นแหละไม่มีอะไรมากโอเคเดี๋ยวไปเล่นเลย บอกก่อนยังอย่างว่าเครอนแสงห้าม combo นี้ห้ามกด auto ห้าม quick battle มัน quick battle ไม่ได้นะดังนั้นระวังด้วย แล้วเราคิดว่าน่าจะโดนไอ้นี่ตีหัวไอ้นี่ตายปะเพื่อความปลอดภัยเราว่าเราเราเปลี่ยนเป็นตายแสงด้วยขอตายแสงก่อนด้วยเรากลัวตายเรากลัวไอ้นี่ตายที่จริงใช้อาคาเดสก็ได้มั้งอาคาเดสด้วยเพราะเรากลัวว่าอดีมันจะแบบ speed จูจีจะดีดาแล้วแบบมันดังหัวแล้วแบบหัวแดนเออเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนลมตีเยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันธาตุมืดด้วยเออมันจะโดนอดีแสงเล่นนะโอเคเรามาถึงปุ๊บ ซีโอดังหัวก่อน
I am the rightful ruler of this land.
หนึ่งทีดังอาคาเทสแต่อาคาเทสบอกว่าไม่แคร์เท่าไหร่ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบแล้วก็ข่าวดีก็คือเอ่อ
Kneel before me.
Can't we talk this out?
ไอ้นี่ ไอ้นี่ช้ามาก
I don't like fighting.
โอเคเดี๋ยวเราบอกวิธีเล่นง่ายๆให้ combo นี้หลังจากที่อาคาเทสกด
No need to be alarmed.
skill สองให้กดใส่เค รอนหลังจากนั้น
I'll hug you tight.
auto ได้เลย
Twinkle, twinkle, hoop.
อ่ะ แล้วก็ปิด skill เครอนนะเครอนปิด skill ไว้อาคาเทสปิด
Give all that you have.
skill ด้วยเปิดก็ได้แต่เราคิดว่าคงไม่ต่างกันมากแล้วก็เปิด skill อันนี้ไว้แล้วก็ให้กดตีคนที่คิดว่าตายยากที่สุดในนี้เราคิดว่าไอ้นี่ตายยากสุดอ่ะเราตี
Take notes for future reference.
ไอ้นี่ไว้
This is for the perfect cut.
เซนาไว้ อ่ามันแปะอมตะแต่ไม่เป็นไรไม่แคร์หลังจากนี้คือใครตายก็ไม่ต้องสนละคนเดียวที่ห้ามตายคือเครอนแต่เครอน
My spear will not dull
อมตะสาม turn มันไม่ตาย
until it pierces the heart of my enemy.
มันตีมาเครอนก็ฮ่อป้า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 แล้วเราก็ เอ เอฟ เค Arena จนกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยนะเนี่ยเราคิดว่าเนี่ยฮะไอ้อมตะสาม
Battlefield be
turn เนี่ยมันต้องให้เครอนได้ turn น้อยที่สุด
Mysterious power of mine
ปัญหาเลยก็ คือ พอมันตีโดนคริสตี้เนี่ยมันดัน turn เครอนด้วยเราเลยคิดว่า
change everything.
ต้องไม่ไม่เปลี่ยนคลาสอ่ะเออต้องหาเวอร์ชันไม่เปลี่ยนคลาสมาเล่นแต่พอไม่
Thank you, Miss. I'll try my best.
เปลี่ยนเวอร์ชันไม่เปลี่ยนคลาสมันก็จะต้องหาตัวใหม่อ่ะเพราะว่ามันไม่มีแบบวิทยาอะไรวิทยากรรมย้อนกลับมันเป็นแล้วเป็นเลยนะก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านิดหน่อยแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรโอเคใครได้ตายแล้วแต่อย่างที่บอกไปว่าใครตายไม่สำคัญเครอนห้ามตายก็พออ่ะ โอเคมาตามหมดแล้ว
This is it. I'll end
อ่ะมันก็จะตีแต่เครอนเครอนก็จะคือทัดโค้ไปเราแนะนำว่ามัน auto ได้ถ้าเกิดว่าของดีพอซึ่งเราคิดว่าถ้าถ้าบิวนะบิวเป็น crit damage น่าจะเก่งกว่า injury เราคิดว่า injury ไม่เก่งมากแต่พอดีเราอยากลองว่า injury มันจะ work ไหมก็เลยเอาลองเป็น injury แต่เราคิดว่าถ้าเป็นบิว crit damage หรือว่าบิวเป็นโจมตีอ่ะน่าจะเก่งกว่าเออเพราะว่ามันตีไม่ได้ตายตายไปเลยมันไม่ได้แบบค่อยๆลอยๆแบบเนี้ยแต่ดูทรงแล้วมันก็ดูไม่ค่อยเป็นปัญหานะเออ เนี่ยก็ดูทรงไม่ค่อยเป็นปัญหาอะไร แล้วมันก็ตีมาปุ๊บปุ๊บเราก็เคาน์เตอร์ไปเนี่ย easy เล่นแค่นี้ เป็นคือถามว่าไอเนี่ยเป็นวิธีการลงที่มันค่อนข้างดีไหม เราคิดว่ามันก็คงไม่ดีเท่าลูน่าแสงฟีดาอะไรพวกนั้น แต่เราคิดว่าแบบเนี้ยมันดีกว่าตรงที่ความสะใจ มันสะใจมากๆ การได้เห็นแบบเครอนฮึดฮัดโฮแบบตบ ตบมันอืมอืมอืมมันโคตรเจ๋ง แล้วก็เราบอกอะไรให้หนึ่งอย่าง ถ้าเกิดว่าเราเหลือไออมตะหนึ่ง turn ให้กดเปิด skill ulti ไว้ อ่ะ กดเปิด ulti เลย เผื่อไม่ตาย อ่ะ เผื่อไม่ตาย แต่ที่จริงมันตายแหละ แต่ถ้าเกิดเผื่อไว้ว่าแบบ เออเอาโอ้โอ้โอ้โอเคเปลี่ยน skill ละไม่ได้ใช้ละ <laughs> แต่ก็เผื่อไว้ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ตายก็จะมี ulti เครอนที่แบบค่อนข้าง one shot ได้เกือบทุกอย่างนะยกเว้นแต่ว่าจะมีอะไรบางอย่างที่แย่จริงๆ แต่ถ้ามันมีอะไรบางอย่างแย่จริงๆ เราคิดว่าตัวละครที่สี่จะเป็นตัวละครที่แก้ปัญหานี้ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปหาบ้านอีกหลังหนึ่งกัน โอ้โห บ้านนี้โคตร meta น่ากลัวมากๆ เข็นกี่ทีก็ขนลุกซู่แต่อันตรายหนึ่งอย่างคือมียูฟิเน่ ยูฟิเน่ลบ buff ไม่สน resist ทุกคนต้องจำตรงนี้ให้ได้ ดังนั้นการจะจัดทีมนี้ไปต้องเอาเอวิล่าไปด้วยนะ เราเอาเอวิล่ามาแทน อ่า โอเค ใช้เอวิล่ามา แล้วก็อาจจะมีโอกาสตีบึ้มเนื่องจากว่าอาคาเทสไม่ได้ buff ถ้าเกิดว่าไอ้พวกนี้มัน เราคิดว่าเซียนาแสง one shot เราไม่ได้ แต่หมอเนี่ยอาจจะรับเราได้ แต่คงไม่มีอะไรอย่างนั้นหรอก
I've made it this far. I won't lose.
resist อ่าร้อยเก้าสิบบวกเจ็ดสิบคงไม่ติด มั้งคิดว่า โอเค
This all runs its course.
หมอมาก่อน เอวิล่าเนี่ยมันไม่ตายใน turn แรกอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงกับมันมาก
Will the damage like?
นะ ชิวๆ ปล่อยให้มันชิวๆไป โอเค มันทำอะไรไม่ ได้
Everything's going to be all right.
โอเคเซนาตีไอ้นี่เราแต่ว่าบอกเลยว่าเราไม่เจ็บ
Stand by your side
อาคาเทสเราบิวเลือดหมื่น เจ็ด
until death do us part.
ไม่เจ็บ อ่าไม่เจ็บ เดี๋ยวเราคิดว่าเราก่อ แตกเอ่อยูฟิเน่เพราะเราเกลียดยูฟิเน่นะ
Leave me alone. It's a good look on you.
เราสุ่มมันไม่ออกไม่ใช่อะไรหรอกมันสุ่มไม่ออกเราเลยเกลียดมันนะ
Dying in agony.
ไม่ใช่เกลียดเพราะว่ามัน skill โกงหรืออะไร แต่เกลียดเพราะว่าสุ่มไม่ออกอ่ะเตะมันไปเคาน์เตอร์ก่อแตกเบาหยองไม่มี damage อาคาเทสเราถึกทนเลือดหมื่นเจ็ดไม่ตายง่ายๆที่จริงบิวให้เร็วแล้วว่าน่าจะดีกว่าแต่ไม่เป็นไรหรอกทำไงก็ได้ให้มันมีชีวิตรอดแล้วก็อยู่กด
Hi, everyone. Surprise!
skill แบบนี้ก็ถือว่าผ่านอ่ะ
Is that all you're capable of?
เฮดมือตีลบ buff แต่ตัวละครนี้มัน สน resist ดังนั้น
Then you're better off dead.
ตีไม่ได้ ตีไม่โดน มันเรียกว่าไงตีไม่ติดหรอก ลบไม่ออกหรอกจะมีเฮดมืดที่ไหนแบบ resist เยอะขนาดนั้นโอ้โดนโดนโดนโอ้โดนโดนโดนโอเคเ
You'll be dealt with by the law.
มื่อกี้ไม่ buff ดาบนะ buff ดาบซับเข้าไปอีกอ่า buff ดาบไปอย่างที่บอก
Hard work
auto ได้
always pays off.
อ่า auto ปุ๊บเดี๋ยวเราตีใครดี เราคิดว่าในกรณีนี้เราน่าจะเล็งเอ่อเซียนาเพราะเซียนามันไม่เคาน์เตอร์โอเคยูฟิเน่ไปก่อนละศพแรกโอเคอ่าใครที่ตายได้แล้วเพราะว่ากด skill สองเรียบร้อยแล้ว ไม่ตายไม่เป็นไร มีชีวิตอยู่ต่อก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
So you wanna die?
โอเคนี่เราคิดว่า combo นี้ค่อนข้างดีตรงที่ เราสามารถนั่งเอนหลังแล้วก็อ่าสบายจังเลย อ่าคีเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ไม่คี แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เครอนไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ ตีแบบตียับยับโอเคนี่ตายละ
Come this way.
Too easy.
ไม่เป็นไรอย่างที่บอกไปว่าไม่แคร์เท่าไหร่อ่าโอเคเซน่าไม่มี resist แต่ก็ไม่แคร์เท่าไหร่ ไอพวกที่เป็นทีมธาตุมืดอย่าง
Ah, a patient in need of treatment.
เงี้ยมันตีแต่เครอนอยู่แล้วเพราะมันคือเป็นตัวธาตุแสงมืดจะตีแสงเสมอครับเป็นตัวคอร์ดิเนตี้โอเคเครอนเรามีอมตะเหลือแค่ turn เดียวแล้วเปิด ulti อ่ะกดเปิด ulti ไว้นี่ กดเปิดไว้เผื่อมันเก็บไม่ได้เราจะได้มีเป็นแผนรับมือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่คีอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรดัดเดวิลไปหนึ่งที อ่ะ แล้วก็ หมอซัดมาไม่เป็นไรลบ
The dark shroud of death is coming over.
ไม่ออกหรอกเพราะว่า resist เราโคตรจะเยอะ
I hope you find it comfortable.
ถ้าเกิดว่าใครกลัวมันโดนลบออกก็ไปใส่ artifact ที่เป็น
I'll sever all.
อ่าบวก resist ของกิลก็ได้มันก็ช่วยปลอดภัยประมาณหนึ่งอยู่เนี่ยเลือดเหลือแค่นี้
For those who cannot
ถ้าเกิดเซน่าแสงไม่ได้ ใส่ Holy Sac ยังไงก็ตาย อ่า ulti มาอันนี้
Doesn't your
ulti ตีหมู่แต่ว่าคงไม่แคร์เท่าไหร่
belong to me?
เพราะว่าเราเคาน์เตอร์ไปอีกหนึ่งที อ่าแล้วก็มันโดน injury ไปครึ่งหนึ่งแล้วเห็นไหมจากเครอนเรา เพราะว่าเรา build เครอน injury มันก็เลยเป็นอะไรอะไรอย่างนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่
Trust me, I'm a doctor.
ดูพิสดารดีนะโอเคอ่าเดี๋ยวให้เครอนปิดฉากอย่างสวยงาม
What a pity.
ถ้ามันไม่เซน่า Holy Sac เราก็คงจะไม่เป็นไรนะ ซึ่งมีโอกาสมีไหมมันก็มี
Our will
แต่ก็ไม่เป็นไร
is all consuming.
เขาคิดว่าคงไม่ใช่ โอกาสมันน้อยเออที่จะเป็นเซน่า Holy Sac นี่
How much?
เครอนยอดนัก arena ของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเล่น Guild War เราก็เราก็คงจะเอาเป็นทีมสามตัวแล้วตัวที่สี่ก็ปล่อยไปมันจะสู้พวกอะไรแบบเจโนได้ดีเพราะว่าพวกเจโนอะไรเงี้ยไอ้พวกที่เป็นตัว damage อ่ะมันก็ฆ่าเราไม่ได้เราคิดว่าบ้านไหนดีเราเอาบ้านนี้ไหม บ้านนี้ก็น่าสนใจนะหรือจะบ้านเซน่าอีกแต่เซน่าคนนี้ดูไม่ค่อยจะ เจ๋งแจ๋วเท่าไหร่อ่ะอ่าเอาบ้านหรือเอาบ้านนี้ต่อบ้านนี้อันนี้บ้านไรอา อันนี้บ้านไรอา น่าจะดูดีนะเออเราบ้านไรอาดีกว่าเพราะมันมีเป็นชูมืดด้วยชูมืดมันตีเครอนอย่างที่บอกไปมันก็เลยเป็นเรื่องที่ชิวๆแต่ตัวครนี้น่าจะชิวๆแล้วเพราะว่าไม่มีใครตีเลยจะจะตีตัวนี้ตัวเดียวแต่เราคิดว่าก็คงเอาเอ่ออาคาเทสแสงไปเพราะว่าเราอยากได้ตัวคอนให้ไอ้นี่มาแปะอมตะก่อนเดี๋ยวมันแบบเริ่มมามันยัดตัวนี้ตอนที่เราเรายังไม่แปะอมตะเดี๋ยวจะงานเข้าเอาได้
Do you smell
นะดังนั้นก็
Showtime.
that?
ทำอย่างนี้
That's the
น่าจะโอเคกว่า
I'll always open to new opportunities.
โอเค อาจจะใช้เป็นตัวอื่นก็ได้แหละใครมีอาร์มิดหรือว่ามีเป็นฟีด้าก็ใช้ได้หมดขอแค่เป็นตัวละครที่ดัน turn มา โอเคมันตีมาก่อนแล้วแต่ว่าเราก็ดัน turn สู้ ตึ้งมาแล้วเราก็ดึงอาคาเทสมา
Control this
ทำไมก็ได้ให้อาคาเทสได้ไป
I have nothing to worry about.
อมตะเครอนแล้วหลังจากนั้นใครจะเป็นอะไรก็ไม่ใช่เรื่องของเราอีกต่อไปนะอ่ะแปะไป
Hi, everyone. Ta-da! Ta-da-da!
อ่ะรู้ทรงแล้วอาคาเทสตายแน่นอนซึ่งไม่ใช่เรื่อง ใหญ่นะ
This won't hurt a bit.
อาคาเทสตายทุกคนก็จะตีแต่เครอนแล้วเพราะว่า
I guarantee it.
ตัวคอนธาตุแสงเหลือแค่ตัวเดียวละ อ่ะลบไม่ออกเพราะเรา resist เยอะ
Ah, a patient in need of treatment.
อ่ะดึงมาเต็มที่เลยทำอะไรทำได้เลยมาฆ่าอาคาเทสไปเลยจะได้จบเรื่องราวนี้
I don't have the time
อ่ะเฮดเลือดสองหมื่นสอง
for stupid toys.
เรียบร้อยดับดิ้นไปแล้ว อ่ะมันตีแตกไอ้นี่แล้วเราถามว่าเครอนแสงกลัวชูไหมบอกเลยว่าไม่แคร์ด้วยซ้ำแล้วทำไมมันไปใครมันไปดัตเด วิลใส่
I cannot let you pass.
เมื่อกี้ชูมันตีมา เราเคาน์เตอร์ แล้วไม่เรา Dutch Devil ใส่ หมออ่ะ <laughs> มันต้อง Dutch Devil ใส่ชูปะ
I should just
เออ เออ
try a bit harder.
เออเอาเป็นว่าเราไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ก็เราน่าจะมองผิดแหละเออเราน่าจะมองผิด หรือเมื่อกี้มันดูโอมามันดูโอหมอปะไม่รู้เหมือนกันเราไม่ได้สังเกตเพราะเราฝอยอยู่นะ โอเคเคาน์เตอร์ไป โหทีมนี้จะตายหมดละโอเค passive มา passive head มาแล้ว ถามว่าเครอนแคร์ไหมก็ไม่แคร์อยู่ดีไล่ตบอยู่ดี ulti ชูมาแล้วถามว่าแคร์ไหมก็ไม่แคร์อยู่ดีนะ auto เลยลืม auto ปิด skill ก่อน นะ ulti ของเครอนเนี่ยยิ่ง fighting เยอะจะยิ่งแรงดังนั้นเก็บไว้เป็นท่าไม่ตายกดเฉพาะตอนที่ไอ ออนมาตาใกล้หมดอ่ะค่อยกดนะ อ่ะ โอเค
Everybody now.
ที่จริงถ้าไม่รู้จะตีใครก็ตีตัวคนที่มันช้าที่สุดก็ได้เออ เพราะตีตัวช้าๆมันจะตีเครอนไม่บ่อยไออย่างเงี้ยตัวคนเร็วๆเนี่ยมันตีเครอนบ่อยมันก็จะเคาน์เตอร์บ่อยขึ้นอ๋อโอ้ย Dutch Devil ผิดตัวอีกแล้วให้ยาแล้วว่าเกมมันมั่วแล้ว <laughs> เกมมันมั่วซั่วให้ยา มันไม่มันควรจะ Dutch Devil ใส่คนที่มันตีมันปะทำไมไป Dutch Devil ใส่คนข้างๆอ่ะนิสัยไม่ดีนะเครอนใครมันตีมาแบบเหมือนคิดถ้าแบบเคยดูเป็นคลิปตลกๆปะที่เป็นแบบมีคนไปตีหัวตีหัวเพื่อนอ่ะแล้วคนพอมันหันมามันจะสวนกับไอ้คนที่ตีหัวแต่มันสวนกับผิดคนมันไปสวนกับไอ้คนที่อยู่ข้างๆแบบนั่งอยู่เฉยๆโดนเฉยเลย ให้ยาเป็นเรื่องที่น่าสงสารมากๆโอเคบ้านนี้น่าสนใจมากๆเป็นบ้านที่ดูดีดูดีเราคิดว่าน่าจะเจ๋งดีเราคิดว่าบ้านนี้ไม่น่าจะมี speed แต่เราคิดว่าใช้เป็นเอวิล่าเถอะ เอวิล่าเรากลัวยูฟิเน่สุดละยูฟิเน่นี่คือน่ากลัวที่สุดใน
I've made it this far.
ทั้งหมดในโลก นี้ละ
I won't lose.
เพราะว่ามันถ้ามัน ulti เมื่อไหร่เราว่าเกมมีพลิกอะเออถ้าเกิดเราไม่มี buff หลบอมตะระเบิดหมดเคาน์เตอร์ก็ระเบิดตายหมดอะโอเคมันเปิดก่อนเป็นเรื่องธรรมชาตินะ
This is going to hurt.
อ่าปัญหาคือถ้าเรากด skill สามเอวิล่า มันจะ ถ้าเรากด skill สามเอวิล่า
You're not dead yet.
ไอ้นี่จะ heal แต่ปัญหาคือมัน heal ใคร ไม่สำคัญนะเราเตะไอ้นี่
I don't like to be rushed.
มันจะฮิวห่วยๆดีกว่ามัน skill หนึ่งเราติด stun เผื่อมันไอ้นี่โรคจิตบิวเป็นแบบว่าอาคาเทแสงเอฟเฟกต์ร้อยสองร้อยสามสิบ
Let me Believing I might be helpful.
ซึ่งมันก็ไม่มีหรอกพูดแบบพูดพูดเอา content ไปงั้นอ่ะแล้วก็ พวกนี้ช้ามากๆดังนั้นเราจึงไม่ค่อยซีเรียสเลยมากขอแค่ให้เราแปะอมตะให้เครอนได้ทุกอย่างก็จะ
That's what
ไม่มีปัญหา
And there.
อ่ะปลอดภัย
And even over there.
หายห่วง บี บี เค ตี มาเคาน์เตอร์ไม่ได้แต่ไม่
This blade desires blood.
เป็นไรไม่แคร์เท่าไหร่ เบาหยอง อ่ะ buff ดาบให้
Listen when I ask nicely.
ที่จริงมี buff ดาบจากสุ่มดิบสุ่ม buff เมื่อกี้ไปแล้วแต่ ว่า
Try my best.
ไม่เป็นไร อ่ะ
I don't really enjoy
ยูฟิเน่ตีมาเคาน์เตอร์ เลือดหมื่นเดียวให้ยาเลือดหมื่นเดียวจะกันอะไรได้เออเราตีคาเทสดีกว่า อ่ะลืม auto เลยที่จริง auto แหละอ่ะ ตีมาเราก็เคาน์เตอร์รัวๆโอ้โอ้ โอ้ หนึ่งศพไปแล้วอ่ะตีมาเคาน์เตอร์ โป้โป้โป้ ยูฟิเน่ไปแล้ว Holy Sack ไม่ได้เพราะว่ามันมีอากาศเอามีไอ้ มันเอาไอ้นี่มันเล่นคู่แล้วมันถ้ามัน Holy Sack มันจะฟื้นปะมันก็ไม่ฟื้นปะไอ้ยา แล้วไอ้นั่นก็ไม่มี resist ด้วยไอ้ยา เป็นทีมที่ค่อนข้างพิลึกพิลั่นมากถ้าถามว่าทีมนี้ อาร์ ที เอ จะไหวไหมเราคิดว่าถ้าจะเป็นทีมนี้เราจะเล่น อาร์ ที เอ อ่ะ เอ่อก็คือต้องล็อกช่องสามที่อาคาเทสมืดเพราะอาคาเทสมืดเนี่ยเป็นตัวละครเดียวที่แบนไม่ได้ต้องอยู่แล้วหลังจากนั้นน่ะก็ต้องหยิบเป็นตัว damage สองตัวอาจจะมีเป็นเครอนหนึ่งตัวกับอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวละครที่น่ากลัวน่ากลัวเช่นอาเรียอ่ะอาเป็นอาเรียอย่างเงี้ยน่าจะได้แต่ถามว่ามันจะ work ไหมถ้าคนเขาดูออกคือล็อกช่องสามที่อาคาเทสเนี่ยส่วนใหญ่คนจะดูออกทันทีเลยว่าจะทำอะไรเขาจะเอาตัวละครที่ soul burn ไม่สน resist มาเช่นบาซ่า อีเซมืดพวกเนี้ยถ้าเกิดมาแล้วมันมี soul เราแย่เลยนะเพราะว่าโดนแค่โดนห้าม buff อย่างเดียวอะทีมคือจบเลยอาคาเทสมืดมันล้างไม่ได้แค่ติดห้าม buff ติดลบ buff แล้วเนี่ยทีมนี้ก็จะตายเลยเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมวันนี้ไม่ได้เป็น showcase ใหญ่ดังนั้นต้องมีรีวิวประจำวันปะ มีแล้วกันอ่ะเราใส่แถมเป็นโบนัสให้ เราอยากได้ยูฟิเน่มืดอยู่พอดีเลยถ้าเกิดว่าเกมให้ยูฟิเน่มืดเราก็คงจะดีมากๆนะในการรีวิวประจำวันครั้งนี้ ไม่เป็นไรเนมูนัทเนมูนัทเป็นตัวละครฮีโร่สามดาวธนูไฟที่เอ่อถ้าถามว่าทุกวันนี้ได้ปั้นมาใช้ไหมไม่ได้ใช้ละเออคือมันไม่ได้เล่นแต่ถามว่าตัวละครนี้เก่งไหม อืมไม่ เป็นฮีโร่ในตำนานเป็นมีเรื่องราวเป็น เอส ซี พี สยองขวัญเคยเล่าไว้ว่าตัวละครนี้สามารถ one shot บอส Abyss ในช่วงชั้นแรกๆช่วงประมาณชั้นแปดสิบได้บอสที่เป็นเมอร์มืดบอสที่เป็นเทดิเบียไฟ phase ก่อนจะเข้าร่างมืดสามารถ one shot ได้นี่คือเป็นตำนาน เอส ซี พี ที่น่ากลัวมากเพราะตัวละครนี้ skill มันจะทำ damage แรงตามเลือดสุดๆของเป้าหมายแล้ว soul burn คือเพิ่ม damage ทำให้มันเป็นตัวละครที่มันตีแรงมากๆขอแค่เกราะแตกติด target ได้อะไรก็ตามก็น่าจะตายหมดแล้วก็ไม่กันเรื่องของ skill เลือดด้วยดังนั้นก็เป็นว่าไม่ต้องมายุ่งกับตัวละครนี้เอาเป็นว่าปล่อยไปก่อนเดี๋ยวรอมันเปลี่ยนคลาสให้เราเขาลืมตาขึ้นแล้วจะโซพลังที่น่ากลัวไปแล้วก็ร้องว่าโคโคไดโยอะไรก็ว่าไปนะเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเราไปละ